ผลงานวันนี้ก็น่าพอใจอยู่ครับ ได้กระพงมาหนึ่งแต้มครับ นี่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  กระพงมาหนึ่งแต้ม แล้วก็ปลานิลไซส์สวยก็มีอยู่ครับ นี่ สวยงามครับ นี่กระพงไซส์ 7-8 ขีด ไซส์ 7-8 ขีดครับ นี่สวยงามหวานเจี๊ยบ
สวัสดีครับนานาทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้ เรามาออกยกยอเช่นเคยครับเรามาคลองผีขุดครับวันนี้ คือคลองผีขุดครับวันนี้คลองประจำเรานี่แหละนะคน คลองประจำเรานี่แหละนะคนนะ ที่เดิมเรานี่แหละยอ นั่งยออยู่ที่เดิมเรานี่นะคนนะ เป็นยังไงครับนะ
อะไร โอ้ยปลานิลน้อยพี่น้อง มีแต่ปลานิลน้อยพี่น้อง ปลานิลไว้รับแขกนี่ ดูดิ โอ้ยเงินไหลพี่น้อง ปล่อยไปปล่อยไปครับ โอ้โห ปลากระพงเนี่ยเลยพี่น้อง ตัวโคตรใหญ่ อู้เรา เลี้ยงไอ้ ปลานิลเล็กไปปล่อยไปโอ้โหวิ่งชุดอย่างแรงเลยครับนะทุกคน โอ้โหปลานะกระพงเนี่ยเลยผมว่านี่ ได้ลุ้นได้ลุ้นครับนะคนได้ลุ้นโอ้โห ยอดยอด คน อ๋อ โอ้ยตาย เอานะคน เดี๋ยวผมจะให้ลุ้นปลาเนาะ ให้ลุ้นเวลายกเลย นี่ เดี๋ยวหมุนกล้องก่อนครับนะคนนี่ หมุนกล้องก่อนกลับกล้องแล้วนี่ นี่ให้ลุ้นเลยนะคน ให้ลุ้นไปเลยเนาะ วันนี้ลมแรงครับวันนี้ลมแรงโอ้โหเสียดายน่าจะเป็นกระพงเนี่ยเลยครับนะคน โอ้ยไปอย่างแรงเลยโอ้โหสุดยอดเอ้านะคน ลุ้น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 ปลาขึ้นดีครับปลาขึ้น โอ้ยเงียบพี่น้อง เงียบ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  โอ้
น่าจะเป็นกระพง ผมว่าน่าจะเป็นกระพงแล้วนะคนนู้นนั่นฟองยังอยู่เลย ฟองยังอยู่อยู่เลยโอ้ยเสียดายนะ เสียดายมากครับนะคน ปลามันก็อยู่แถวๆนี้แหละ ปลากระพงแน่เลยเมื่อกี้ โอ้โห นี่จูดเลยนะคน อ๋อเดี๋ยวมันก็มาครับเดี๋ยวมันก็มาครับนะคน เดี๋ยวมันก็มา หรือมันไปจ้อยแล้ว หรือมันไปจ้อยแล้วผมก็ไม่แน่ใจเนาะ โอ้โหเสียดายครับเสียดาย ลุ้นต่อครับลุ้นต่อ มีตัวใหญ่ๆให้เลยเหรอปลาวันนี้ เงียบยังไงครับนะคนน้ำน้อยน้ำตื้นแล้ว ปลาขึ้นดี อ๋อ ปลากระพง ไปหอดข้างอะไรเนาะ ปลาขึ้นไป นะคนนะคน เมื่อกี้เห็นปลาขึ้นอยู่ครับ โอ้ยพอเราเตรียมพร้อมมันไม่เห็นนะ นี่นะคนนี่ หนังสติ๊กลอกติดแขนนี่ เมื่อกี้เรา ไม่ได้เตรียมพร้อมมันขึ้นให้เราเห็นนะปลานิล ตัวมันเลอะเลยนะคนนี่ อะไรเนี่ย ถ้าเราไม่ได้เตรียมพร้อมนี่มันไม่ขึ้นนะนี่ พอเตรียมมาแล้วไม่ขึ้นนะคน พอเตรียมมาแล้วไม่ขึ้นเลย เอาอีกแล้ว เหมือนมันรู้จริงๆเลยปลานี่ น้อง ปลาทำไมเงียบจัง ปลาก็เงียบเงียบพี่น้อง ปลาก็เงียบเงียบ โอ้ย ปลาก็เงียบเงียบพี่น้อง น้ำไหม น้ำก็งามอยู่เลยพี่น้อง ผมชอบน้ำแบบนี้แหละ นิ่งๆ น้ำสีนี่แหละพี่น้องนี่ ผมมักสีนี่แหละ นี่น้ำ เออ ปลาเมื่อกี้ก็ขึ้นเห็นอยู่เด้ พอเขาเตรียมหนังสติ๊กมาแล้วมันบ่ขึ้นเด้พี่น้องเนี่ย โอ้ ปลากระพง เสียดายปลากระพงตัวนี้พี่น้อง มันไปบักอย่างใหญ่เลย ตอนเขาปล่อยปลานิลน้อยแล้วพี่น้อง ตัวแรก ตัวเมื่อกี้เขาปล่อยไปเนาะ ปล่อยไปปุ๊บมันตกใจไหมพี่น้อง ตกใจไปอลาดเลย บักใหญ่เลย เป็นคลื่นบักใหญ่เลยไปเลย โอ้ย ตาย เอาเตรียมพร้อมแล้วบ่ขึ้นเด้พี่น้อง เตรียมพร้อมแล้วบ่เห็นขึ้นเด้ปลา อู้ นั่นนั่นนั่น มันยังอยู่นั่นอยู่พี่น้อง นั่นนั่นนั่น ปลานั่น นั่นนั่น โอ้ สูตรใดเนาะมื้อนี้เนาะ สิได้ปลาบ่พี่น้อง ได้ปลาบ่ล่ะ พี่น้อง เงียบจังซี่ล่ะพี่น้อง เงียบจังซี่แท้ เงียบแบบนี้แท้พี่น้อง ลมก็แฮงเด้อพี่น้องเด้อ ลมแฮงเด้อมื้อนี้ แดดบ่ค่อยออก ลมแฮงครับมื้อนี้ ปลาก็เงียบๆ จังได๋ปลาพี่น้องมื้อนี้ ปลาก็เงียบๆ จังได๋บุนี่ บ่ค่อยขึ้นบึบๆ บับๆ บ่มีไล่กงไล่กันเลยเนาะ ปลา จักเป็นสูตรใดเนาะ สิหมานบ่หมานเด้อพี่น้อง จักสิหมานบ่หมานเด้อ นานาทุกคนเอ้ย โอ้ย ข่อยจะหมานบ่น้อมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ มันก็บ่ขึ้นให้เห็นโตเนาะ ปลากระพง มันมา มันมา น้ำมันบ่ได้ใสปานใดนะพี่น้อง น้ำมันบ่ได้ใส มันก็เลยบ่เห็นโตมัน
เงียบแท้เงียบแท้พี่น้อง คือเงียบแท้พี่น้องคือเงียบแท้ มื้อนี้คือเงียบแท้วันนี้ฮะ พี่น้องเอ้ย คือเงียบจีซีเด้อบัดนี้ <laughs> คือเงียบซีดีแท้บัดนี้ โอ้ยข่อยสิได้ปลาบ่ล่ะมื้อนี้ ปลาก็คือบ่เข้าบ่กึ่งบ่ติงแท้ เข้าก็มีตัวน้อย เข้าก็มีแต่ตัวน้อย ตัวน้อยเข้า เฮาก็บ่อยากเข้าแล้วเนาะพี่น้องเนาะตัวน้อยเนาะ ได้ตัวใหญ่พุ่นแล้ว เนาะ ปลาแหม ทางใดเบิดล่ะ เอาแล้วเอาแล้วพี่น้องเอาแล้วมื้อนี้ สูตรใดสูตรใดล่ะพี่น้อง สูตรใดเนาะ น้องเอ้ย เห็นแวบๆพี่น้อง แวบๆหลายเลย โอ้ปลาตะเพียนน้อย คาอยู่บ่ ปลาตะเพียนน้อยตัวหนึ่งติดคาอยู่พี่น้อง โอ้ยปลาตะเพียนน้อยตัวหนึ่งติดคาอยู่ ในแงงอยู่หั่น ตาย ไปสิได้ปลาบ่ล่ะพี่น้อง เฮ้ยเห็นตัวปลาแล้วพี่น้อง เห็นปลาแล้วเห็นปลาแล้ว เห็นแวบๆเห็นแวบๆพี่น้อง ปลายังลอยอยู่นั่น ปลาตะเพียนบ่พี่น้อง ปลาตะเพียนบ่พี่น้อง เป็นจั่งใดอยู่นี่บ่ถือพี่น้อง โอ้ยยิงปลาบ่ถือ ตาย มันลอยต่อหน้าพี่น้อง ปลาไหม มันลอยต่อหน้า มันลอยต่อหน้าเราเลย ไม่ยอมเข้ายอ เอาลุ้นไปด้วยกันเหมือนเดิมพี่น้อง ปลาบ่มี เอ้า เป็นสูตรนี่เหรอพี่น้องเป็นสูตรนี่เหรอ ห่วยห่วยห่วยพี่น้อง เป็นสูตรนี่ละมื้อนี้คือเป็นสูตรนี่ล่ะ สิได้ปลาบ่ล่ะ เงียบจังซี่ล่ะพี่น้อง เงียบซีดีเด้อบาด โอ้ย สิได้ปลามาโชว์พี่น้องพี่น้องว่าล่ะพี่น้อง เว้ย โอ้โห โอ้โห ปลายัง ปลายังล่ะพี่น้อง ปลายังล่ะน่ะ ปลายังคือกระโดดกระดีดไปจั่งซั่นพี่น้อง โอ้ย น่าทุกคน ปลาบ่เข้ายอเฮาเลยบาดนี้ สูตรใดบุนี่มื้อนี้ เอาครับนะทุกคน ลุ้นไปด้วยกันเหมือนเดิมแหละเนาะนะทุกคนเนาะ ให้กำลังใจเหมือนเดิมแหละเนาะนะทุกคน โอ้ยตาย ปลาไม่เข้ายอเราเลยวันนี้ เป็นสูตรไหนไม่รู้ เอ้า นะคน ลุ้นไปเรื่อยครับ ลุ้นไปเรื่อย ลุ้นไปด้วยกันเนาะ ไม่รู้จะเป็นทรงไหนละวันนี้ ลมก็แรงด้วยเนาะ แดดก็ไม่ค่อยออกเท่าไหร่หรอกเนาะ เอาลุ้นไปด้วยกันครับ ตามลุ้นตามชมตามเชียร์นะครับนะคน เป็นยังไงไม่รู้ รู้แต่ว่าวันนี้ลมแรง สองแต้ม สองแต้มมาแล้ว โอ้ มันจะใส่นี่บ่พี่น้อง เนี่ย ใส่นี่บ่ ใส่นี่บ่พี่น้อง นี่ ว้าว กระเงือดตาย ใส่นี่บ่ สองแต้มคอรอวันนี้
ปลามันอยู่ไสนี่ โอ้ มีตะเพียนน้อยตัวหนึ่งหว่างนี่นะ ลมแฮงคักขนาดพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ มันมีแต่ไซนี่บ่ ห้องปลาไหม มีแต่ไซนี่บ่ ติโถ ปลาไหม ปล่อยได้แต่ไซน้อย ใส่ข่อยได้แต่ไซน้อยๆ นี่บ่ นั่นน่ะ คนนี่ ไม่ ปลาไหม ตัวใหญ่ๆ มันหายไปไสเบิด ปลาใหญ่หายเบิดแล้วพี่น้อง โอ้ย ลมแฮงเด้อพี่น้อง ลมแฮงเด้อมื้อนี้เด้อ ลมแฮงคัก แดดบ่ออกเลย แดดบ่ออกเลย ลมคักลมแน่พี่น้อง โพดโพดโพด คักคัก แล้ว ปลาบ่เข้าเลย ยกจั่งใดก็แล้ว ยกจั่งใดแล้วก็แล้ว พี่น้องเอ้ย ปลาบ่เข้าบ่ยีบ่หาเลยบาดนี้ เงียบกีรีเลยบาดนี้ หาไหม โอ้ย ปลาบ่เข้า ปลามันมีบ่ ปลามันมีอยู่ครับ แต่ว่าปลามันบ่ล่อง ปลามันบ่ล่องครับ ปลามันอยู่พุ้น โซนพุ้นมากกว่าพุ้น พุ้น พุ้น โซนคลองทางพุ้น โอ้ย เป็นจั่งใดล่ะพี่น้องเอ้ย ปลาแม่ มื้อนี้ สูตรใดล่ะเนาะ สูตรใดล่ะเนาะ สูตรใดล่ะ สูตรใดล่ะ มื้อนี้ โอ้ย ตาย จักสิหมานบ่หมานเด้อพี่น้อง สิได้แต่ตัวน้อยๆ บ่ ปลาก็มีแต่ตัวน้อยๆ บ่เขา ปลาใหญ่ไปใส่เบิดพี่น้อง เดี๋ยว มิดอิ่มซิมอยู่บาดนี้พี่น้อง ตายพุ่น ปลามันขึ้นอยู่พุ่น พุ่น โอ้ พุ่นมันขึ้นอยู่พุ่นพี่น้อง ปลาพุ่น ขึ้นอยู่นี่ จุ๊บจับ จุ๊บจับอยู่ จักแม่นปลาหยังหรอก ปลาหมอบ่พี่น้อง ขึ้น ปลาหมอ ปลาหมอบ่ขึ้นดีๆ เงินนั่นนะพี่น้อง ขึ้นดีเด้ปลาหมอ ปลาหมอแน่นอนนะพี่น้อง ปลาหมอคลองนี่ก็หลายเด้ มันมีตัวใหญ่อยู่ ปลาหมอก็ดี เป็นตุ๊บๆ ตับๆ อยู่ ปลาหนองปลานิลไปทางไหนเบิดพี่น้อง โอ้ ตายตาย ว่าสิหมานบ่ล่ะ ลมก็แฮงนะมื้อนี้ แดดก็บ่ค่อยออกเลยพี่น้องเนาะ แดดไม่ค่อยออกเลยนี้ ลมพัดวือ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  แฮงคักแฮงเนี่ย เนี่ย ยกบาดใดก็เงียบ บาดใดก็เงียบพี่น้อง ยกบาดใดก็เงียบ บาดใดก็เงียบ เอานะคน บรรยากาศก็อยู่ประมาณนี้แหละ เอาให้ชมบรรยากาศ นี่ บรรยากาศคลองที่เรายกนี้นะ นี่เป็นคลองสี่แยกนะ นะคนเนาะ คลองผีขุดเหมือนเดิมแหละ น้ำดีครับ น้ำดี น้ำสีแบบนี้แหละผมชอบ แต่ปลาไม่เข้าเนาะ ปลามันขึ้นคลองโน้นนนนะคน นี่ปลาขึ้นคลองโน้นน่ะ คลองโน้นมากกว่าเนาะ คลองมันลึกครับ ฝั่งนี้มันจะตื้นเนาะ คลองมันตื้น มันก็เลยไม่ค่อยมา เอานะคน เดี๋ยวค่อยสรุปผลงานตอนท้ายๆ เนาะ สรุปผลงานตอนเย็นๆ เลยเนาะ ตอนกลับว่าเราจะมีผลงานขนาดไหน แต่วันนี้ปลาไม่เข้าเลย มีแต่ปลาน้อย โอ้ย ผมก็ยอมเลยวันนี้ น้ำก็ดีนะ น้ำปลาน่าจะเข้าดี แต่ไม่เข้าครับ ปลาหมอคางดำก็ยังไม่เจอเลย นะครับ เดี๋ยวไป ชมผลงาน ตอนท้ายๆกันเลยเนาะครับ เดี๋ยวส่งผลงานให้ตอนกลับ ถึงบ้านด้วยนะครับนะคน เดี๋ยวค่อยชมผลงานตอนท้ายนะครับ <coughs> นะครับนะคนวันนี้เราก็มาถึงบ้านแล้ว หายยัง มาเลยนะมาเลย นะครับ นี้ก็มาถึงบ้านแล้ว เรามาส่งผลงานสรุปผลงานกันเลยครับนะคน <laughs> ครับสรุปผลงานกันเลยครับนี้ ผลงานเราจะได้เยอะได้น้อยขนาดไหน ไปชมกันเลยครับเพิ่งเอาของลงเสร็จครับนี่ นะคน เพิ่งเอาของลงเสร็จครับ นี่ผลงานเรานะคนนี่ โอ้โหนี่ กระพงใหญ่ก็ได้ครับนี่ กระพงใหญ่กระพงเล็กได้เลย2ตัวเลยครับนะคน เราเอากระมังมาใส่ดีกว่านะคุณเนาะ เดี๋ยวนะคนเดี๋ยวผมจะเทให้ชมกัน นะครับนะคนนี่ เราก็เทมาแล้วครับนี่ เทมาแล้วก็ได้ไซส์ใหญ่สวยๆงามๆเยอะอยู่ครับ กระพงนี่ครับกระพงอีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งก็อยู่ข้างล่างนี่เนอะพี่น้องเนี่ย นี่เป็นไง ได้สำเร็จมันก็ไม่ขาดครับวันนี้ ตัวนี้ก็น่าจะอยู่ที่ โอ้เกือบ2 โลได้นะครับนะคนนี่ นี่ตัวนี้ก็จะอยู่ที่ 4-5 ขีดนี่ ตัวเล็กนี่ นี่ปลานิลใหญ่ๆสวยๆงามๆเลยเป็นไงครับ โอ้ยวันนี้ก็โอเคครับ ได้ไซส์ใหญ่ๆสวยๆ คางดำก็มีแต่ตัวใหญ่ สุดยอดมากเลยนะคนวันนี้ เยอะ ไซส์สวยเพียบเลยไซส์สวยเพียบเลยครับนี่ ครับนะคนผลงานเราก็มีประมาณนี้นะครับนะ ผลงานเราก็มีประมาณนี้ ก็ถือว่าโอเค สำเร็จครับวันนี้ถือว่าหมานอยู่กระพง2ตัวสุดยอดครับไงฝากคลิปนี้ไว้ด้วยครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย